สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่แยกราชเทวีนะครับ พาทุกท่านมาพบกับโครงการก่อสร้างในส่วนของอาคารสูง ซึ่งเดิมพื้นที่จุดนี้ก็เป็นในส่วนของป่ากล้วยในอดีตนั่นเองครับ นั่นก็คือโครงการ JRK Tower ซึ่งตอนนี้ตัวโครงการก็มีความสูงอย่างมากเลยครับ และบริเวณชั้นล่างสุดตอนนี้ก็มีในส่วนของกระจกมาติดตั้งแล้วนะ วันนี้ครับผมเองก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศของที่นี่ให้ทุกท่านได้ชมกัน ส่วนตอนนี้จะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน ยังไงเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ริมถนนพญาไท จากจุดนี้นะครับมองตรงมาที่ด้านหน้า จะเห็นกับอาคารที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง จุดนี้นะครับก็คืออาคาร JRK Tower ก็คืออาคารที่เราจะมาชมกันในวันนี้ครับสำหรับคลิปนี้แอดเองก็ลงเสียงค่อนข้างที่จะดึกนะครับช่วงเที่ยงคืน ช่วงนี้ก็มีเวลาค่อนข้างที่จะน้อยครับยังไงต้องขออภัยนะครับถ้าเสียงค่อนข้างที่จะเบาไปหน่อยนะ ด้านหน้าจุดนี้จะเป็นในส่วนของสะพานเฉลิมหล้า 56 เป็นสะพานข้ามคลองแสนแสบ พอข้ามมาก็จะพบกับสถานีด้านหน้าจุดนี้ครับ เป็นสถานีราชเทวีของรถไฟฟ้า BTS ตัวอาคารตอนนี้ก็มีความสูงขึ้นอย่างมากเลยครับ เท่าที่ผมดูตอนนี้ก็มีการติดกระจกไปทั้ง 4 ด้านแล้วนะครับ มีการติดไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยครับ ส่วนด้านล่างตอนนี้ก็เริ่มมีการติดมาบ้างแล้วนะ เดี๋ยวขึ้นไปชมมุมมองจากด้านบนของสถานีรถไฟฟ้าจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับ จุดนี้จะเป็นมุมมองจาก MBK Center ตอนนี้ผมขึ้นมาที่ด้านบนสถานีราชเทวีนะครับ จุดนี้ถ้าเราย้อนขึ้นไปก็จะพบกับสะพานหัวช้าง หรือว่าสะพานเฉลิมหล้า 56 ถัดไปก็จะพบกับแยกปทุมวันพบกับ MBK Center จากจุดนี้นะครับมองตรงไปก็จะเห็นกับสะพานข้ามแยกด้านหน้าจุดนั้น จุดนั้นจะเป็นในส่วนของถนนเพชรบุรีครับ ซึ่งในอดีตถ้าเราอยู่ที่สะพานข้ามแยกจุดนั้น มองมาที่ตัวโครงการก็จะพบกับป่ากล้วยแบบนี้นี่แหละครับ ซึ่งตอนนี้ป่ากล้วยจุดนี้ก็หายไป กลายเป็นในส่วนของโครงการ JRK Tower เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ JRK Tower แห่งนี้นะครับก็ตั้งอยู่บริเวณหัวมุมสี่แยกราชเทวี เป็นจุดตัดกันของถนนเพชรบุรีและถนนพญาไทที่ดินแปลงนี้จะมีเนื้อที่ประมาณ 6 ไร่เศษ หรือ 9,916 ตารางเมตร เป็นที่ดินใหญ่แปลงสุดท้ายของทำเลราชเทวี มูลค่าการลงทุนรวมที่ดินจะอยู่ที่ 7,200 ล้านบาท ก่อสร้างเป็น Mixed Use Office Grade A ออกแบบเป็นอาคารสูง 46 ชั้น พื้นที่รวมจะอยู่ที่ 118,000 ตารางเมตร จอดรถได้ 804 คัน รวมชั้นใต้ดิน 4 ชั้น แบ่งเป็นโรงแรมระดับ 5 ดาวจำนวน 350 ห้อง บนชั้นที่ 7-13 และห้องจัดเลี้ยงชั้นที่ 15 ออฟฟิศนะครับพื้นที่รวมจะอยู่ที่ 47,000 ตารางเมตร บนชั้นที่ 16 ถึง 42 สกายเลาชั้นที่ 44 ถึง 45 และสกายเดคแอนด์รูฟท็อปบนชั้นที่ 46 ซึ่งในปี 2021 ทางโครงการ JRK Tower ก็มีการปรับเปลี่ยนข้อมูลเล็กน้อยครับ โดยตัวโครงการก็ยังมีความสูงอยู่ที่ 46 ชั้นเช่นเดิม พื้นที่โรงแรมจากแผนเดิมจะอยู่ชั้นที่ 7 ถึง 13 ถูกปรับให้มีบริเวณชั้นเพิ่มขึ้น เป็นชั้นที่ 7 ถึง 15 จำนวนห้องนะครับ 354 ห้อง จากเดิมจะอยู่ที่ 350 ห้อง สำนักงานยังคงอยู่ที่ชั้น 16 ถึง 42 ซึ่งมีพื้นที่มากกว่า 10,000 ตารางเมตร พื้นที่ค้าปลีกชั้นที่ 3 ถึงชั้นที่ 6 และชั้นที่ 44 ถึง 45 และภัตตาคารอยู่ที่ชั้นที่ 15 และ 45 ครับ ขอขอบคุณข้อมูลส่วนนี้จากคอนโดติดดอยด้วยนะครับ ถ้าใครจำได้ครั้งก่อนที่ผมมีโอกาสมาถ่ายคลิปที่จุดนี้ มองมายังไม่เห็นในส่วนของการติดกระจกในชั้นล่างจุดนี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็มีการติดกระจกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เรียกได้ว่าตลอดแนวในจุดนี้เลยครับ ในบริเวณชั้นล่าง จากจุดนี้มองมาที่ด้านบนก็จะเห็นในส่วนของระบบท่อต่างๆ เห็นท่อ PVC อยู่ในจุดนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับโครงการนี้เองก็คาดว่าจะแล้วเสร็จนะครับภายในช่วงปลายปี 2567 ถึง 2568 ผมเองมีโอกาสมาที่ย่านนี้ก็จะมาอัปเดตอีกครั้งกันแล้วกันครับในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้เองก็ต้องขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงคืน 28 นาทีแล้วครับพรุ่งนี้จะมีหลายจุดนะครับที่ต้องไปอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันยังไงวันนี้ขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับ จุดนี้จะเป็นมุมมองฝั่งของถนนเพชรบุรี ในส่วนนี้ก็ยังมีสายไฟสายสื่อสารให้เห็นอยู่นะครับ สำหรับท่านใดที่เห็นว่าที่ไหนมีความคืบหน้าอยากให้ผมไปอัปเดตก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แต่ว่าจะสลับกันไปนะครับ ช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทาง มาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ